بسم الله الرحمن الرحيم.
เรื่องราวประวัติของท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซผู้ที่ได้ฉายานามว่าเป็นคอลิฟะห์คนที่ห้า รองจากท่านอาลีและบรรดาคอลิฟะห์ทั้งสี่ ซึ่งเรื่องราวของท่านนั้นท่านเป็นกษัตริย์ที่ปกครองในราชวงศ์อมวียะห์ อยู่ระยะเวลาสองปีด้วยกัน ในปีที่เก้าสิบเก้าจนถึงปีที่หนึ่งร้อยหนึ่ง ซึ่งชื่อเสียงและเกียรติยศของท่านนั้นถูกบันทึกเอาไว้อย่างมากมายในวิถีชีวิตอันเรียบง่ายและความสันโดษของท่าน ท่านอุมัรบินอับดุลอาซิซนั้นท่านเป็นกษัตริย์ที่มีความเรียบง่าย และเป็นแบบอย่างให้แก่บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายและบรรดากษัตริย์คนต่อมา พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ทั้งหลายเรื่องราวมากมาย ที่ถูกเล่าต่อกันมาเป็นเรื่องราวที่มีเกียรติที่ถูกน่ายกย่องในประวัติศาสตร์ของอิสลามนี่คือกษัตริย์นี่คือแบบอย่างของอิสลามที่งดงามที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการใช้ชีวิตกับครอบครัวและการอบรมลูกพี่น้องผู้ศรัทธาผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ผู้ปกครอง เราควรที่จะดูแบบอย่างของบุคคลเหล่านี้บุคคลที่เป็นคนดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเขาเหล่านั้นใช้ชีวิตอยู่อย่างไรท่ามกลางความยากลำบากท่ามกลางความสุขสบายพวกเขาเหล่านั้นสามารถที่จะก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ไปได้อย่างไรอันเนื่องมาจากความศรัทธาและความอีหม่านของพวกเขาเหล่านั้น เรามาดูเรื่องราวครั้งหนึ่ง เมื่อลูกสาวของท่านคอลิฟะห์ อุมัรบินอับดุลอาซีซได้เข้ามาหาเขาในสภาพที่เด็กๆนั้นร้องไห้ในขณะนั้นพวกนางนั้นยังเป็นเด็กตัวเล็กๆและในวันนั้นเป็นวันอีดวันรื่นเริงของอิสลาม และท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซก็ถามกับลูกสาวตัวน้อยว่าเธอร้องไห้ทำไมลูกลูกสาวก็ตอบว่า วันนี้ เด็กๆทุกคนได้สวมเสื้อผ้าชุดใหม่ แต่ในขณะที่ฉัน ในขณะที่พวกเรานั้นเป็นลูกของอบีรินมุมินีนเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองเมืองแต่ทำไมพวกเรากลับได้สวมเสื้อผ้าขาดขาดหรือเสื้อผ้าที่เป็นชุดเก่าๆพี่น้องครับ เมื่อท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซนั้น ได้รับฟัง คำพูดของลูกสาว ลูกน้อย ท่านก็มีความรู้สึกสงสารมาก ในขณะที่เห็นพวกเขาร้องไห้ เขาก็จึงได้ไปยังผู้ที่ดูแลไบตุลมานกองคลังสมบัติกลางของมุสลิม และท่านอุมัรก็ได้กล่าว และขออนุญาตที่จะเบิกเงินเดือนล่วงหน้า ในเดือนหน้าของฉันก่อนได้ไหม ผู้ที่ดูแลทรัพย์สมบัติกลางของมุสลิมนั้นก็ได้ถามว่า มันมีเรื่องอะไรกันหรือท่านคอลีฟะห์อุมัรก็จึงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง หลังจากคนที่ดูแล คลังสมบัติของมุสลิมได้รับฟังเรื่องราวที่ท่านคอลีฟะห์เล่าให้ฟัง ผู้ดูแลไบตุลมานก็จึงกล่าวว่าไม่มีปัญหาอะไร นะครับแต่มีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่ง คอลีฟะห์อุมัรก็จึงถามว่าเงื่อนไขข้อนั้นคืออะไร คนที่ดูแลคลังสมบัติก็จึงกล่าวว่า ท่านจะรับประกันได้ไหมว่า ท่านจะมีชีวิตอยู่จนถึงเดือนหน้า เพื่อที่จะทำหน้าที่เป็นคอลิฟะห์ เพื่อที่จะท่านนั้นได้สามารถที่จะรับเงินเดือนที่ท่านนั้นต้องการแล้วเอามาใช้จ่าย ในล่วงหน้าหมายถึงว่าเอาเงินที่มีอยู่ในเดือนหน้าเนี่ย ที่รับไปแล้วเนี่ยท่านจะมีชีวิตอยู่ต่อไหมเพื่อที่จะเป็นการทดแทนในการทำงานในการเอาเงินไปนั้น พี่น้องครับเมื่อท่านอุมัรบินอับดุลอาซิซนั้น ฟังเงื่อนไขข้อนี้แล้ว คอลิฟะห์ก็เลยร้องไห้ และก็เดินทางกลับไปที่บ้าน และลูกๆของเขาก็จึงกล่าวถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับคุณพ่อ ท่านอุมัรก็บอกว่า พวกเจ้าจะอดทนได้ไหมแล้วพวกเราทั้งหมดจะเข้าสวรรค์ไปพร้อมๆกันหรือว่าถ้าพวกเจ้าไม่อดทน พ่อของพวกเจ้าก็จะต้องเข้านรก ลูกๆทุกคนก็ตอบว่า พวกเราทุกคนจะอดทนครับพ่อท่านคอลิฟะห์มันซูรเนี่ยนะครับได้ยินเรื่องราวของท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซท่านถึงกับร้องไห้อย่างหนักและกล่าวขึ้นว่า ขออัลเลาะห์ทรงเมตตาแก่ท่านโอ้คอลิฟะห์อุมัร แท้จริงแล้วท่านนั้นได้ทำให้บรรดาคอลิฟะห์ที่อยู่หลังจากท่านนั้นเหน็ดเหนื่อยมากอันเนื่องมาจากการปฏิบัติให้เหมือนกับท่านพี่น้องครับนี่คือเรื่องราวอันมีเกียรติเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคหนึ่งยุคความเป็นมุสลิมยุคแห่งอิสลามที่แท้จริงพี่น้องครับคนเป็นพ่อเป็นถึงกษัตริย์เป็นถึงผู้ที่มีอำนาจอยากจะเอาอะไรก็ได้ อยากจะทำอะไรก็ได้ทรัพย์สินมีมากเท่าไหร่อยากจะเอาอะไรก็ได้พี่น้องครับ แต่คอลิฟะห์อุมัรบินอับดุลอาซีซต้องไปเบิกเงินเดือน นี่คือความสมถะของท่านอุมัรพี่น้องครับผู้นำแห่งอาณาจักรอิสลามในยุคหนึ่งที่มีความเจริญรุ่งเรือง ยุคที่ดีพี่น้องครับ ต้องไปขอเบิกเงินเดือน นะครับ ด้วยกับความสงสารที่มีต่อลูก เห็นคนอื่นก็สวมเสื้อผ้าเห็นคนอื่นเขามีอันจะกินเห็นคนอื่นเขา อยู่ในความสุขสบายพี่น้องครับ ด้วยกับความเป็นพ่อ รู้สึกสงสารความเป็นลูก ตอนนั้นเขายังเด็ก พ่อก็เลยไปขอเงินเดือนล่วงหน้า แต่คนที่เบิกคนที่ให้เงินเดือนนั้นก็บอกกับคอลิฟะห์บอกว่าอะไรครับ หากว่าท่านอุมัรรับประกันว่าชีวิตนั้นจะอยู่ถึงเดือนหน้าเดือนที่จะรับเงินเดือนนั้น และมีชีวิตอยู่ใช้ครบหรือไม่นั้น ท่านอุมัรก็ไม่รับทราบเพราะอายันเราทุกคนนั้นไม่มีใครรู้ได้ พี่น้องครับ ท่านอุมัรก็เลยรู้สึกกลัว นะครับเอาเงินไปแล้วแต่หากว่าเขาถูก กลับไปหาอัลเลาะห์เสียก่อนเขาก็ต้องเป็นหนี้เป็นสิน ต้องมีความยากลำบากในวันอาคิเราะห์พี่น้องครับนี่คือความศรัทธาความยำเกรงของท่านอุมัร อุมัรเนี่ยไม่สามารถที่จะรับประกันชีวิตของตัวเองได้ ร้องไห้และกลับมาบ้านบอกกับลูกสอนกับลูกบอกว่า พวกเจ้าจะอดทนไปกันไหม อยู่ในสภาพนี้เลยครับ ถึงแม้ว่าจะมีเสื้อผ้าไม่ดี ถึงแม้ว่าจะไม่มีอาหารจะกิน แต่เราอดทนในโลกนี้แล้วเราจะได้เข้าสวรรค์ไปพร้อมๆกันหรือว่าพวกเจ้าจะไม่อดทนจะให้พ่อได้ตกนรกพี่น้องครับพวกเขาก็ตอบว่าเราจะอดทนไปด้วยกันซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับนี่คือแบบอย่างที่มีเกียรติแบบอย่างที่การอบรมและการสั่งสอนลูกให้พวกเขาเหล่านั้นอดทนต่อความสุขสบายในดุนยา อดทนต่อต่อที่จะเขาเหล่านั้นจะต้อง รับภาระมากมาย อาจจะเป็นบททดสอบอาจจะเป็นความหรูหราที่เพลิดเพลินที่ที่หัวใจเราต้องการมนุษย์เราทุกคนต้องการแต่หากว่ามันได้มาแล้วและมันทำให้เขาเหล่านั้นลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ดีกว่าที่เขาเหล่านั้น นะครับจะต้องทิ้งในสิ่งที่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ นะครับเขาอยู่อย่างอดทน แต่เขารำลึกถึงอัลลอฮ์ดีกว่าที่เขานั้นอยู่อย่างสุขสบายและเขาลืมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับเรื่องราวเหล่านี้เป็นบทเรียนให้กับเราอย่างมากมายขอให้เรานำสิ่งเหล่านี้ไปเป็นแบบอย่างเป็นข้อคิดให้กับชีวิตของเรา